ก็คือราศีและลัคนาราศีกุมนะฮะราศีกุมนะครับคนถือหม้อน้ำ กุมเนี่ยนะครับสื่อนำโชคนะฟังให้ดีนะถ้าคุณมีบุตรหลานนะครับหรือบริวาร ที่เจ็บป่วยหรือล่วงลับเนี่ย นะครับบุตรหลานบริวารที่เจ็บป่วยหรือล่วงลับรวมไปถึง น้องหมาน้องแมวสัตว์เลี้ยงที่ เราอุปการะด้วยที่เขาเจ็บป่วยหรือว่าล่วงลับไปแล้วเนี่ยจุดนี้แหละจะเป็นสื่อนำโชคให้ราศีกุมนะครับก็ถ้าคุณจดจำนะฮะตัวเลขที่เกี่ยวกับเขาได้อย่างนี้นะครับหรือบางทีเนี่ยคุณอาจจะเฮ้ย ได้แบบเขาเป็นสื่อนำโชคมาโดยที่แบบมาเข้าฝันมาทำให้รู้อะไรแบบนี้ได้เลยนะครับ แต่เหนือสิ่งอื่นใดถ้าเกิดว่าคุณจำตัวเลข ของเขาได้นะครับบุตรหลานหรือบริวารหรือแม้ทั้งสัตว์เลี้ยงที่จากไปนะครับก็ลองดูนะครับพิจารณาตรงนั้นดูนะครับบางคนแบบสมมติว่าตอนนี้ลูก บุตรหลานอาจจะมีเจ็บป่วยนะครับหรือถ้าไม่ได้เจ็บป่วยเนี่ยอาจจะมีเรื่องที่ ให้คุณใช้เงินเยอะ มาขอให้คุณแบบจ่ายโน่นจ่ายนี่ให้คุณได้ซื้อของให้กับบุตรหลาน นี่แหละนะตรงนี้แหละคือสถานการณ์ที่ดึงมาเป็นสื่อนำโชคได้นะครับ ลองดูนะครับหรือถ้าช่วงนี้โอ้โหจ่ายตังค์เยอะเกี่ยวกับคนเลี้ยงน้องหมาน้องแมวเนาะจ่ายตังค์เยอะเขาอาจจะเจ็บป่วยไม่สบายหรือคุณอาจจะซื้อของให้เขาเยอะนะครับก็ลองซื้อเลขเกี่ยวกับหมาแมวดู <laughs> นะครับหรือไม่ก็เล่นสูตรที่แบบว่า ให้หมาแมวมาเขี่ยเลข <laughs> นะครับกดเลขนะฮะจากเครื่องคิดเลขก็ได้นะหรือไม่ก็ทำตัวเลขอ่ะ0 ถึง 9เงี้ยแล้วก็ให้เขาเลือกเอาอย่างเงี้ยลองดูมีลูกเล่นหลายอย่างนะครับ แล้วก็ ราศีกุมนะครับอีกอย่างหนึ่งก็คือการเจ็บป่วยนะครับการเจ็บป่วยนะครับการเจ็บป่วยเนี่ยอาจจะมาจากบุตรหลานบริวารหรือสัตว์เลี้ยงหรือแม้กระทั่งของตัวคุณเองเลยนะครับจะเป็นสื่อนำโชคให้ได้แล้วก็สุดท้ายก็คือเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้โชคนะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้โชคก็ช่วงนี้เซนส์ดีลางสังหรณ์แม่นมีโอกาสได้โชคจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ่งลี้ลับเครื่องรางของขลังต่างๆนะครับแล้วก็มีโอกาสได้โชคจากความฝันด้วยนะครับฝันแม่นด้วย นะนี่คือราศีกุมนะครับแนวทางเสริมดวงนะครับอย่างแรกก็คือ วิปัสสนากรรมฐานเลยถือศีลปฏิบัติธรรมเลยดีที่สุดอย่างที่2นะครับก็คือแผ่นพับโบชัวบทสวดมนต์หนังสือสวดมนต์ต่างๆนี่นะครับถือว่าดีนะครับแถมอีกอย่างหนึ่งก็คือกระดิ่งเงินกระดิ่งทองหรือว่าระฆังเพลนั่นแหละเนาะนี่คือราศีกุมนะครับก็ถือว่า เอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะใช้ได้อยู่นะครับเพราะว่าคุณมีดาวพุธเนี่ยเป็นเทวีโชคทับเรือนชะตาด้วยนะครับรอบนี้มีลุ้นเลยราศีกุม เลขนำโชคครับ3หมายเลขครับราศีกุมได้แก่479นะครับ479สีนำโชคนะครับก็เน้นสีเขียวแล้วก็สีส้มนะครับ เอาละครับผ่านไปสำหรับราศีธาตุลมนะครับ ต่อมาครับ